เรื่องย่อละครเผาขน อำพล ตัวกลางนายหน้าค้ายา และเอเย่นค้ามนุษย์ ตัวเล็กๆกำลังติดต่อและต่อรองซื้อยาเสพติดกับลูกน้องของนายสันติ ซึ่งเป็นลูกน้องระดับล่าง แต่อำพลต้องการเจรจากับสันติ ไม่มีใครสามารถทำแบบนั้นได้ เพราะสันติคือมาเฟียระดับพรีเมียม จะเข้าถึงตัวได้ยากมาก เพราะมีศัตรูมากมายหลายกลุ่ม และกลุ่มที่ใหญ่และทรงอิทธิพลไม่แพ้สันติ ก็คือกลุ่มของโกเมศมาเฟียที่ไม่เคยมีใครแตะต้องได้ จึงได้ฉายาว่า The Untouchable การเจรจาต่อรองระหว่างอำพลกับลูกน้องของสันติ ยังไปไม่ถึงไหน ผู้กองโรมรันก็พาตำรวจบุกเข้าทลายและจับกุมอำพลใช้จังหวะ ฝีมือ ต่อสู้หนีมา และมาพบกับโรมรันอำพลพลาดการซื้อขายครั้งนี้ แถมเกือบเอาชีวิตไม่รอด จากผู้กองโรมรัน ที่เพิ่งย้ายมาประจำหน่วยปราบปรามยาเสพติด ได้ไม่ถึง2 สัปดาห์ แต่ก็ลุยสร้างผลงานซะแล้วอำพลจึงไปพบกับธนา เพื่อนที่สนิทสนมกับลูกน้องในแก๊งของโกเมศเพื่อหาซื้อยาเสพติด แต่ช่วงนี้โกเมศเก็บตัว เพราะกำลังมีคดี กลุ่มนักข่าวกำลังรอทำข่าวอยู่ที่หน้าศาลอาญา วันนี้ข่าวใหญ่ที่ทุกคนพลาดไม่ได้ นั่นคือการพิจารณาคดีอุกฉกรรจ์หลายคดี ของมาเฟียโกเมศไม่นานนัก โกเมศก็เดินออกมาพร้อมอลันกับนีน่า บอดี้การ์ดและจิรเดชทนายใหญ่มือระดับพระกาฬ พร้อมกับอลิสบอดี้การ์ดสาวสวยมือขวาของจิรเดช ผลการพิจารณาคดีปรากฏว่า หลักฐานไม่เพียงพอศาลยกฟ้อง โกเมศรอด และยังมีชีวิตอย่างมีความสุข ผู้กองโรมรัน จ่าทิว หมวดหมาน และทีมปราบปรามยาเสพติด ไม่มีใครรู้ข่าวเลยว่า จะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายยาเสพติด แต่ผู้กองศิวะรู้เรื่องนี้ในทางลับ เขาไม่บอกใครว่ารู้ได้อย่างไร และแหล่งข่าวคือใคร มาจากไหน ผู้กองศิวะบอกว่า เขามาสายข่าวคนใหม่ที่ยังเปิดเผยไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยของสายข่าวคนนั้น มีการประชุมกันเกี่ยวกับการหาหลักฐาน เพื่อจับกุมโกเมศและสันติ ผู้กองโรมรันบอกว่าควรจะหาทางกำจัดสันติก่อน เพราะน่าจะง่ายกว่าโกเมศเพราะคิดว่าในช่วงนี้โกเมศต้องระวังตัว เพราะเพิ่งหลุดจากคดีต่างๆ รองศิวะเห็นด้วย งานนี้ทางหน่วยเหนือส่งหมวดมุทิตาจากกองพิสูจน์หลักฐานมาช่วยงาน เพราะรองศิวะต้องการตรวจหลักฐานที่ได้อย่างทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นเขม่าวดินปืน รอยนิ้วมือ สันติกบดานอยู่ที่ไหนสักแห่ง โดยไม่มีใครรู้ สุรศรีมือขวาของเขาก็ยังดำเนินธุรกิจด้านค้ายาต่อไป โดยใช้ฉากหน้าเป็นนักธุรกิจ ด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งตอนนี้เขากำลังสร้างรีสอร์ทหรูแถวเขื่อนเขาแหลม เป็นเวลาประจวบเหมาะที่เขาได้มาใกล้ชิดกับแนน เจ้าของธุรกิจและอัญมณีที่มีบ่อพลอยอยู่แถวนั้น ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของนายแพทย์ผดุงศักดิ์ นายแพทย์ที่มีชื่อเสียงด้านสมองและการผ่าตัด แม้ว่าจะมีคนมาติดพันแนนมาก ทั้งไทยและชาวต่างประเทศ เธอกลับเลือกที่จะให้สุรศรีคบหากับเธอ โดยที่หมอผดุงศักดิ์ก็เห็นดีด้วย วันหนึ่งที่โรงพยาบาลจิตเวช อนันต์ผู้ป่วยทางสมอง พ่อของอลิสหายออกไปจากโรงพยาบาล อลิสออกตามหาและไปแจ้งความคนหาย อลิสได้เจอกับผู้กองโรมรัน ผู้กองโรมรันจำได้ว่าอลิสเป็นหนึ่งในทีมทนายของจิรเดชที่ว่าความให้โกเมศจึงเข้าไปตีสนิทและช่วยเหลือทำให้อลิสไว้ใจ อลิสได้ดูภาพถ่ายของอนันต์ ภาพของอนันต์ดูโทรมผมยาวไม่เป็นทรง มีหนวดเคราแทบมองไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริง แต่มันคลับคล้ายคลับคลาว่ามีใบหน้าเหมือนใครคนหนึ่งที่โรมรันรู้จัก เขานึกไม่ออก จากเหตุการณ์นี้ทำให้อลิสสนิทกับโรมรันและไว้ใจเขาสำหรับโรมรันในเบื้องต้นคิดเพียงว่าต้องการสนิทกับอลิสเพื่อหาข่าวโกเมศ อำพลพยายามหาทางเข้าถึงตัวสุรศรีโดยการไปหาเอเย่นยาเสพติดรายย่อยๆและปล่อยข่าวว่าเขาต้องการซื้อยาเสพติดล็อตใหญ่ ข่าวนี้ไปเข้าหูสุรศรีและสันติ สันติรู้สึกสนใจจึงนัดมาเจรจาอำพลได้เข้าไปพบสุรศรีแต่ไม่พบสันติ เพราะสันตินั่งอยู่ในรถ แต่เหตุการณ์ผิดคาดมีตำรวจบุกเข้ามาผู้กองโรมรันกับทีมนั่นเองที่เป็นคนนำกำลังมาจับกุมการต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดอำพลแปลกใจว่าทำไมตำรวจถึงรู้เรื่องนี้ทุกครั้งอย่างไรก็ดีเขากับธนาหนีออกมาได้โรมรันบุกถึงรถสันติแล้วยิงสันติบาดเจ็บสาหัส ซึ่งโรมรันคิดว่าตายสนิทแล้วสุรศรีรีบพาสันติไปที่โรงพยาบาลหมอผดุงศักดิ์พยายามรักษาอย่างเต็มที่แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตของสันติไว้ได้ สันติเสียชีวิตในเวลาต่อมา หมวดมูและทีมเข้ามาพิสูจน์และพบว่าเป็นสันติตัวจริงเพราะมี DNA ที่รถและที่อื่นๆตรงกันข่าวการถูกวิสามัญของสันติกระจายไปอย่างรวดเร็วคนที่ดีที่สุดเห็นจะได้แก่โกเมศเพราะตอนนี้เขาไม่มีคู่แข่งอีกแล้วแต่ก็มีข่าวร้ายหลังจากสันติเสียชีวิตไปหมอผดุงศักดิ์ก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอย่างมีเงื่อนงำแนนรู้สึกสงสัย จึงขอให้ตำรวจมาช่วยดูคดีให้ละเอียดผู้กองโรมรันสั่งให้จ่าทิวกับหมวดมุไปดูเรื่องนี้และจากการสืบสวนและรวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีเหตุให้เชื่อได้ว่า นายแพทย์ผดุงศักดิ์ตายอย่างผิดธรรมชาติ อาจเป็นการฆาตกรรม แนนขอให้สุรศรีช่วยจัดการสืบหาด้วย สุรศรีรับปาก ซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่จ่าทิวผู้มีความจริงใจก็เข้ามาสนิทสนมกับแนน เพื่อเข้ามาแจ้งความคืบหน้าทางคดี ให้แนนทราบเป็นระยะทำให้แนนรู้สึกว่าจ่าทิวเป็นคนน่ารักและน่าคบคนหนึ่ง ยิ่งนานวันจ่าทิวก็เริ่มเข้ามาในหัวใจของแนนขึ้นทุกวัน จนสุรศรีเริ่มมองเห็นความชัดเจนของเรื่องนี้ เขาเก็บมันไว้ในใจด้วยความแค้น อนันต์ปรากฏตัวขึ้นที่ข้างถนนแห่งหนึ่ง เขากำลังจะถูกรถชน แต่อำพลบังเอิญผ่านมาและช่วยเอาไว้ได้อำพลไม่รู้จักอนันต์ เห็นชุดโรงพยาบาลที่อนันต์สวมใส่ เขาจึงพาไปส่งที่โรงพยาบาล และจากจุดเริ่มต้นนี้เอง เขาเริ่มสนิทกับอลิสเพราะช่วยชีวิตและสามารถตามพ่อของเธอกลับมา หลังจากที่อนันต์กลับมาที่โรงพยาบาล แพทย์ที่ดูแลอาการของเขาบอกว่าอนันต์มีอาการดีขึ้น หรือเทียบได้ว่าเท่ากับคนปกติ แต่เขายังนิ่งและพูดได้ช้า อีกทั้งจำใครไม่ได้ อลิสนำอนันต์มาพักที่บ้านกับเธอ และสัญญาว่าจะดูแลอนันต์อย่างดีที่สุด ให้สมกับที่เธอทอดทิ้งเขามานาน ซึ่งตอนนี้อำพลกลายเป็นเงาตามตัวอลิสทันที โรมรันรับรู้ เขาเคยบอกอลิสว่าอำพลไม่ใช่คนดี และพัวพันกับแก๊งยาเสพติด อลิสบอกว่าถ้าผิดก็จับไป โรมรันบอกว่าหลักฐานไม่พอ อลิสยิ้มพอใจ และบอกว่านั่นแสดงว่าเขาไม่ใช่คนร้าย แต่เรื่องที่โรมรันขอร้อง ให้หาข้อมูลเกี่ยวกับโกเมศนั้น อลิสบอกว่าเธอทำได้บางส่วน ที่ไม่ให้กระทบจรรยาบรรณของวิชาชีพเธอ ในด้านความลับของลูกค้า โรมรันเข้าใจ แต่ฝากไว้กับอลิสว่า ระหว่างจรรยาบรรณกับการบ่อนทำลายชาติ ซึ่งอลิสเองก็คิดเหมือนกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละครเผาขน ทางช่อง 7 HD ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ